ไม่เป็นไรนะมึง เลิกเศร้าได้แล้ว
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อพลอย ส่วนคนเนี้ยชื่อจอย และทุกครั้งที่มันอกหัก ฉันก็ต้องคอยปลอบมันทุกที และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก ครั้งแรกของมันตอนม.2 มันไปสารภาพรักกับรุ่นพี่คนหนึ่งในวันวาเลนไทน์ แต่เขาก็ไม่ได้ชอบมัน ส่วนครั้งที่สองหนักขึ้นหน่อย ครั้งนี้จีบผู้ชายติด คบกันมาได้2 เดือน แต่จับได้ว่าแฟนไปมีผู้หญิงคนอื่น เห็นมันเป็นแบบนี้ก็ไม่อยากทิ้งมันไปไหนเลย ส่วนครั้งนี้หนักสุด แฟนที่คบกันตั้งแต่ปีหนึ่งแอบไปมีอะไรกับคนอื่น
มึงรู้ปะว่ากูยังเห็นภาพที่กูเปิดประตูเข้าไปแล้วพวกมันอะ
เลิกพูดเถอะ ไป
ถึงจะคอยอยู่ข้างมันมาตลอด แต่ก็ไม่เคยได้บอกรักมันเลยสักครั้ง
อ่ะ ไอติม
ขอบคุณนะมึง
แต่ครั้งนี้แหละ
กูชอบมึงนะ ขาดยังวะ
นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมรัก คือผมอยากจะให้กำลังใจคนอื่นและสร้างภาพยนตร์ ผมเลยสร้างภาพยนตร์ชิ้นนี้ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนรักในแบบที่เป็นของตัวเองครับ